พูดเลย เอาดีแค่นั้นหรือว่า
พี่แจนมีเมจิกนะคะเนี่ย ตัดเลยครับ อันนี้อะไรนะครับเสื้อกีฬาครับ เสื้อผ้าร่มค่ะ ป้ายดอกไม้ลูกค้า โอ้โหลงให้แบบ สดสดใหม่ๆ นู่น สามพันห้าร้อยบาทนะคะลูกค้าป้ายนี้ฮะ เออเออ อันนี้อะไรครับอุ้ยลูกค้าตัวแรกก็พูม่าแล้วว่า ตัวแรกเปิดมาก็พูม่าแล้วค่ะอุ้ย พูม่าเออ สามพันห้าราคาเดิมป้ายดอกไม้ในดวงใจ โอ้ดูตัวนี้นะเลเอาท่าไปเลยดิ อุ้ยวเลบอกผมอยากเป็นวินเทจครับ <laughs> เอาว่า วินเทจค่ะ อืม ป้ายนี้สวยลูกค้า ค่ะติดตึม ใครจะเอาลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลยมีสินค้าลงใหม่ๆแบบเยอะเลยนะคะสำหรับเสื้อผ้าร่มนะคะ โอ้โหตัวนี้อะไรพี่เอรีบ็อกค่ะเห็นไหม มีแบรนด์ให้ลุ้นลูกค้ากระสอบไม่ผ่านการคัดหัว นะคะไม่ผ่านการคัดหัวอ่าลีค่ะมีทั้งซิปสวมรวมกันแต่ผ้าสะอาดนะรุ่นนี้เกรด A นะคะสีสดผ้า สวยสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย ใส่ได้ทั้งชายและหญิงมีทุกไซส์นะคะลูกค้ากระสอบหนึ่งสี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวบวกลบนะคะ งานดีลูกค้าใส่ได้ทั้งปีเลยอะขายได้ทั้งปีนะรุ่นนี้พอมันใส่ได้ทั้งปีแล้วทีเนี้ยเราจะขายได้ทั้งปีนะคะ มีติดร้านไว้ขายได้ตลอดนะคะลูกค้าต้นทุนต่ำ กำไรสูง อุ้ยตัวนี้สวยนี่ จ้ำเอวจ้ำคอจ้ำแขน บางตัวสวยมากก็ทำราคาได้มากบางตัวสวยน้อยก็ทำราคาได้น้อยเป็นเรื่องปกติของผ้ามือสองนะคะ อุ้ย Reebok อีกแล้วลูกค้าขาดูแบรนด์โอ้ยลายวินเทจสวยมาก เนี่ยค่ะลายวินเทจตัวสีวินเทจแบบนี้ลูกค้าก็ทำราคาได้อีกนะคะขายได้แพงหน่อยเนาะ แบรนด์ก็ขายได้ราคาดีนะคะหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกลูกนะคะใครไม่อยากลุ้นรับลูกนี้ได้ สามพันห้าร้อย นะคะพิมพ์รับรีวิวได้ใครอยากลุ้นเองสั่งลูกใหม่ได้เลย ไนกี้ค่ะอุ้ยไนกี้วินเทจสวยมากลูกค้า สีขาวตัดสีเขียว ไนกี้วินเทจค่ะ โอ้นี่อะไรนี่ โอ้สีวินเทจอีกแล้วค่ะลูกค้าเอาไปรีดหน่อยอ่ะงานดูดีเลย เอาไปรีดบางคนซักรีดอุ้ยอาดิดาสครับ บางคนซักรีดนะคะ ขายได้แพง นั่ง ใครอยากได้จัดนะคะ ฟิลล่าค่ะฟิลล่าโอ้โหเนี่ย นี่เปิดไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ อุ้ยตัวนี้ โอลิมปิก ยู เอส เอ ลูกค้าแล้วเป็นวินเทจด้วยนะคะ อุ้ย ลด ตัวนี้แก๊ปค่ะ เห็นไหม แบรนด์มีออกให้ลุ้นตลอดนะคะ อืม อ้าวแก๊ปอีกแล้วค่ะแก๊ปค่ะ โอ้ยลูกค้า ไนกี้ แบรนด์เพียบเลย ใครรับลูกนี้ได้ทุกตัวค่ะ วินเทจเหมือนกันนะตัวเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ทำซิปให้เลย
ไหนอันนี้ปะ
อืม แบรนด์เยอะ แบรนด์เนี่ยลูกเนี้ยนะคะ ออก ไนกี้อาดิดาสพูม่าโอ้ไนกี้อีกแล้วอ่ะโอ้ยสวยเลย ออกอะไรบ้างนะไนกี้อาดิดาส พูม่า
ฟิลล่า
รีบอกฟิลล่า โอ้ย ออกอะไรอีกอะวินเทจ จำไม่ได้ ใครจะเอาลูกนี้ พิมพ์รับได้ โอ้ยสวยออกวินเทจด้วยนะลูกค้า อ๋อด้านไหนอะพี่เอ อันไหนด้านในอันไหนด้านนอก <laughs> ลีเลยอุ้ยวินทงวินเทจออกหมดเลยวะอะไร
ไม่
เอออะไรบอกว่า
เนี่ยวางไว้
ได้หมดทุกตัวเลย
ตอนใหม่
สวยลูกค้าเอาไปรีดนิดเดียว ผ้าไม่ได้หนาเตอะนะลูกค้า ผ้านี่คือแบบใส่คลุมได้ กันแดดกันลมบ้านเราได้ โอ้ยวินเทจอีกแล้วค่ะ โอ้ยสวยจังเลย ไอสีสันแบบเจ็บๆ สีเยอะๆเนี่ยมันก็ทำราคาได้ดีด้วยนะคะ สายผ้าร่มนี้ต้อง ต้องโดนป้ายดอกไม้นะคะ ใครยังไม่เคยลองลองเลย ตัวนี้ล็อตใหม่เพิ่งลงนะ โอ้ยวินเทจอีกแล้ว อืม โปโลปะนี่พี่เอ เอามาให้ดูหน่อย โปโลคลับ ดูซิปดิ พี่ซิปยังเป็นโปโลเลย โปโลนะคะ หัวผ้าเนี่ยเอาไปแยกทำราคาได้เลย กระสอบละ สามพันห้าร้อย บาทจ้า ลูกค้าจ๋า สามพันห้าร้อย บาท สั่งคราวที่แล้ว มันมีทั้งซิปทั้งสวมพี่ แต่บางคนชอบสวมนะ มันเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นอ่ะชอบใส่ street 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 มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันนะคะ ลูกหนึ่ง ใครรับพิมพ์รับมาได้ทุกตัวนะคะ รีวิวให้ชมเพราะว่าของเนี่ยเพิ่งลงใหม่ ยังไม่ได้เปิดเลย ตั้งแต่ล็อตใหม่นี้มาลงนะคะ สินค้าเข้าหลายรายการเปิดไม่ทันเลยทีเดียว <coughs> อู้ Reebok big logo โอ้ยลูกค้าแค่หัวผ้านะคะ หลายๆคนที่ทำเป็นเนี่ย ขายหัวอย่างเดียวเนี่ย ก็กำไรแล้วค่ะพี่ ที่เหลือหางอีกเป็นร้อยๆตัวเนี่ย พี่จะขายเทเท่าไหร่ก็ได้นะคะ กำไรแล้วนะคะ บางคนเนี่ยหัวผ้าอย่างเดียวเนี่ย เขาทำเป็นน่ะ ลูกค้าแบบ Reebok big logo อย่างเงี้ยอ่ะสามร้อยอย่างเงี้ย ตัวหนึ่ง Adidas สองร้อย Nike วินทงวินเทจสองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะคะ กำไรแล้ว หางก็ทำราคาได้อีก ขายเท่าไหร่ก็ได้ อุ้ยเบสบอล อุ้ยเบสบอลยังสวยเลย อาหารหน้ามันดิ มันเป็นแจ็คเก็ตเบสบอลตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ แจ็คเก็ตเบสบอลก็แยกทำราคาได้อีกนะคะ อืม
โอ้ดูดิ
อันนี้ลูกค้าอาจจะเห็นมันยับนิดนึงเพราะว่ามันออกจากกระสอบมันยังไม่เห็นทรงนะคะแต่ถ้ารีดแล้วเนี่ยโอ้โห รีดแขวนขึ้นราวนะพี่ดีเลย ลูกค้าบางคน มีน้องอยู่คนหนึ่งอะมาจนแบบ จำหน้ากันได้แล้ว พัดลมดอกไม้ครับพัดลมดอกไม้ครับพัดลมดอกไม้ครับ ขายไวนะคะบางคนเขาขายไวมาก โอ้ย ร้อยกว่าตัวนะคะลูกนึงเนี่ยต้นทุนมันประมาณแบบสามสิบบาทอะลูกค้า หัวผ้าลูกค้าก็ขายหลักร้อยอยู่แล้วนะคะแล้วส่วนหางลูกค้าจะขายห้าสิบบาทหกสิบบาท ตัวไหนสวยๆหน่อยรีดขึ้นราวแปดสิบร้อยหนึ่งเงี้ยได้หมดนะคะ เห็นเขาขายกันอยู่เกลื่อนเลย เอ็น เอฟ แอล ไปเดินตลาดกลางคืนน่ะลูกค้า ที่เขาแขวนกันนะคะแปดสิบร้อยหนึ่งหกสิบอย่างเงี้ยเขาก็เลือกอ่ะลูกค้าเลือกตัวไหนเออตัวนี้มันมันค่อนข้างสวย ผ้ามันใหม่กริบเลยเออเอาไว้ราวนี้ อันนี้มันไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาไว้อีกราวนึงราคานี้นะคะแยกๆเอานะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะลูกหนึ่งมีทุกไซส์เลย Dockers คันว่ะ ตัวนี้ผ้าไม่ได้หนามากนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบเสื้อกันหนาวเลยนะแบบคือกันลมกันแดดบ้านเราได้นะคะ โปโลป่ะ เหมือนโปโลเลย งานค่อนข้างสะอาดนะคะ ผ้าร่มมันก็มีหลายเกรดนะลูกค้าแต่ตัวนี้ที่เราขายนะคะเกรดโอเคแล้วดีแล้ว ลูกค้าไม่ขาดทุนนะคะ โตโยต้าเว้ย โตโยต้าก็มา เอาไปรีดนิดนึง ไม่ต้องซักนะลูกค้ารุ่นเนี้ยผ้ามันสะอาดนะคะ โอ้สแวักสแวัก วินเทจอีกแล้วค่ะ เนี่ย ลูกค้าวินเทจแบบเนี้ยเขาก็ขายได้ราคากันนะ เนี่ยทรงแจ็คเก็ตเบสบอลอย่างเงี้ย มันมีตัวแบบทำราคาได้นะคะ ให้ลุ้นอยู่ในกระสอบอยู่แล้ว แต่บางคนเอาไปขายราคาเดียวกันเทกองราคาเดียวกันก็มีนะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ บางคนก็ไปแยกก่อนนะคะ พวกแบรนด์เนี่ยฟิลล่าอย่างเงี้ยค่ะ สีสดมาก นี่อะไรครับ พูม่าอีกแล้ว เออ พูม่าก็สองตัวนะคะ พูม่าที่แขน เออ กระสอบนี้ออกแบบออก พูม่า ไนกี้ อาดิดาส ฟิลล่า โปโล อะไรอีกวะ รีบอก ออกหลายรายการนะคะ ใครจะรับแจ้งมา ใส่ใส่ได้ตลอดลูกค้า เด็กนักลงนักเรียนสามารถใส่คลุมได้นะคะ โอ้ย ลายเสือ โอ้โห ลายเสือสองตัว อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เออ วางเลยพี่เอ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้อ่านไม่ออก วางเลย นี่วินเทจนะคะ อ่ะ ป้ายวาง ป้ายดอกไม้มาวางเลยจ้า ใครชอบป้ายนี้ แคปหน้าจอมานะ นี่ค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครชอบจัดได้เลยจ้า